นี่กินไปแล้วหนึ่งลูก
ครับ
เรียกลูกเดียวจุกอ่ะ นี่มันแม็กขนุนหรือเม็ดทุเรียนเนี่ย มันเหมือนเม็ดทุเรียนมากกว่านะ
ท่านผู้ว่าครับได้หุงข้าวถวายตลอดครับ
อ๋อ
เวลามาเขตเราจะ
เคย
ไป
เคยได้ไป
อันนี้น้ำเชื่อมเหรอเนี่ย
น้ำเชื่อมครับ
แล้วไข่เป็ดครับเอางี้เลยเหรอ
ทั้งไข่เป็ดไข่ไก่ไข่เป็ดต้องเป็นเป็ดไล่ทุ่งครับ
อันนี้คือขนมเม็ดขนุน
ขนม
แต่ใหญ่พอเป็นทุเรียนจะบอกแล้ว
ขอขออนุญาตขออนุญาตชิมครับจะอร่อยจะอร่อยตรงที่มันมันอุ่นๆ
นี่เลยค่ะ ร้อนร้อนๆน้องมิ้ง
ที่นี่ต้องสั่งจองครับท่านแล้วเราจะได้ทาน
อาจารย์ต้องรีวิวด้วยนะฮะ อุ่นทางนี้บ้างน้องมิ้ง
อันนี้คือขนมเม็ดขนุนข้างในมันคือถั่วเหลืองใช่ไหม
น้องมิ้ง ไข่
แอนหมูจ๋าไม่เอาเหรอ
ถั่วเหลืองป่ะ
น้องมิ้งทางนี้บ้างทางนี้บ้าง พี่พี่มิ้นทาน นี่ทางนี้
อันนี้มันคือถั่วเหลืองเหรอเนี่ย มันคือถั่วเหลืองป่ะ
ใช่ถั่ว
ถั่วเหลืองบด
ถั่วเหลือง
ตัวเหลืองกับ
มะพร้าวอ่อนเนี่ยมาจากบ้านแพ้วนะครับพี่น่าอร่อยครับท่าน
อืม
เป็นไงคะ
ไม่เคยกินเม็ดขนุนร้อนๆเลยว่ะ
คนที่มาหยอดมาทำนี่ก็เป็น
อร่อยนะ
มันจะร้อนอร่อย
ชุมชนทั้งนั้นเลย
ถ้าร้อนๆมันจะนิ่มไปหมด
มันจะนิ่ม
ใช่
มะพร้าวต้องมาจากบ้านแพ้วนะไม่
แต่ที่เป็นเม็ดเม็ดเนี่ย
อ๋อต้องหอมมะพร้าวด้วย
นั้นขนมจะขายดีหน่อยชุมชน
ต้อง
ขายวันละกี่ลูกเนี่ยแม่ ขายวันละกี่ลูก
แต่ถ้านิ่มเลยเนี่ย
ขายได้วันละกี่ลูก
เก้าอี้แบบ
ขายเยอะวันละสามพันหกฟอง
ออฟฟิศเลยนะ นั่งแบบเก้าอี้ออฟฟิศเลยอ่ะ
ประกอบเป็นหลัก
ใช้ไข่วันละสามพันกว่าฟอง
นี่ก็ทำจัดจัดแบบไม่ต้องขยับไปไหนเลยอะ
ไม่ต้องไปไหนเลยค่ะ
จับนี่จิ้มนี่ทอดนี่
ไข่
ตั้งแต่ตีสามมาครับผู้ว่า
อร่อยมาก
เริ่มทำกัน
ทำจริงเหรอ
ไก่ไข่
ต้องสั่งจอง
ไข่ไก่มันนิ่ม
ลองทานอีกทานอีก
ไข่เป็ดมันแข็ง
พอแล้ว
น้องนี้
มันต้องมันต้อง
พอแล้ว
น้องมิ้นจี้ไปกินเอง
เลยกินให้ได้ครับผม
ทำมากี่ปีแล้ว
สามสิบ
นี่ลูกสาวเหรอ
ไอ้ลูกน้อง
ป้าสายหยุดเจ้าของ
น้องสาว ค่ะ
ปกติอะคุณแม่เป็นคนหยอดแต่นี้เลยต้องเดินมารับแขก
อ้าว
ปกติแม่เป็นคนหยอด
นี่ ดูเขาขายกันเป็นกิโลกันด้วยแต่ก่อนเรากินเป็นกล่องๆเนี่ย
ครับ
กล่องยี่สิบบาท
อ่า
นี่ขายเป็นกิโล
ตอนนี้เราให้กินน้องหยอดไม่หวานจัด
พูดจริงพูดเล่นเนี่ยขายเป็นกิโลจริงเหรอ
เป็นกิโล
จริงจริงที่นี่ขายเป็นกิโล
กิโลละสองร้อยนู่นนะ
กิโลละสองร้อย
เรียงไว้นู่นนะคะ
โอ้โหเอากินดีพอไม่ไหวเรากินหมดหมดน้ำตาลขึ้นเลยเนี่ย
ไม่หวานจัดไม่หวานจัด
ลองดูครับว่าไม่หวานไม่หวานจัด
มันไม่หวานจ้ะ
ครับ
หอมดี เอาไหมพวกเราไม่ชิมป่ะ
ปกติทำทำเสร็จแล้วเราก็จะไปที่ร้านข้างนอกครับ เราเรามีร้านกาแฟชุมชน
อ๋อ อ๋อ
มีร้านนะมีก๋วยเตี๋ยว
เออ
มีอาหารตามสั่งมีอะไรต่างๆเราก็จะไป
ไม่น่าเชื่ออยู่กรุงเทพนะมันก็อยู่แบบเพชรบุรีอะไรอย่างเงี้ยอร่อยไหม
ครับ อ่าลองลองลองกล้วยในสวนนะครับ กล้วยในสวน อันนี้มาผู้ว่าครับ
อ๋อไม่ในสวนเองเหรอคะ
กล้วยอะไรเนี่ย
ทำใหม่ๆกล้วยน้ำว้า
กล้วยฉาบเหรอ
อันนี้กล้วยน้ำว้าครับกล้วยฉาบ
กล้วยฉาบ
เอากล้วยจากบ้านเนี่ยแล้วก็
เนี่ย เรามีกล้วยอะไรต่างๆเราก็ส่งไปฉาบแล้วก็กลับมา
กลับ
มาเลยกลายเป็นชุมชน
ตกลงจากที่ไหนอะ ตามทางบ้านอื่นเหรอ
จากพี่ๆน้องๆกันเนี่ยแหละ
อันนี้สังขยา
ครับ
อันนี้อะไรนะมะแกง
เอาไปลองกินก่อน
มะแกงหน้าอะไร
อ่าอัน
เผือก
อันนี้ถั่วไข่ถั่วไข่ครับ
เรียบร้อยแล้ว เนี่ยแล้วไปรับน้ำตาลจากไหนเนี่ย
ยังไม่ครบ
มีขนมชั้น
ยังไม่ครบยังไม่ครบ
อะแล้วคนจะมาขับรถมากินได้ ถ้าเกิดคนกรุงเทพคนในเมืองอะอยากขับรถกิน
อ๋อ
กินในร้านกาแฟ
ครับ
ไม่ลงคลองอะไรอะ
คือมันเกี่ยวกันนี้อาจารย์คือเมื่อตอนเนี้ยมันมีหมู่บ้านเข้ามา แล้วก็เราก็มอบหมายให้กับเขตดำเนินงาน
อ๋อ
แกล้งเลยอะ เห็นไหมคะปทุมกับกรุงเทพ
ปทุมมันแค่สองร้อยเมตรเองอย่าไป
พอพอเลี้ยวมาเจอ
กี่เมตรนะ
ร้อยสามสิบห้าเมตรครับ
ปทุม
ปทุมใช่ไหม
คือถนน อ่าถนนน้องแหงเนี่ยจากต้นไปถึงปลายทางนะฮะ
สองร้อยเลยสองพัน
สองพันอ่าสองพันหกร้อยเมตร
ครับ
แต่เป็นส่วนความรับผิดชอบติดขัดในเรื่องของงบประมาณหรืออะไรไม่ทราบครับ ภาพผังทั้งหมดเนี่ยผมก็มาจากกทมนะฮะแล้วก็เงียบไปซึ่งชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือในการขยายคงขยายเขตอะไรป้องกันการเขตอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว เนี่ยเนี่ยรายละเอียดที่ฮะแล้วก็แผนผังในการก่อสร้างแล้วแล้วก็เงียบไปเขาก็เลย
เป็นทาง อันนี้ถึงอะไรเกี่ยวยังอันนี้ ตอนนี้ทำอะไรอยู่กำลังหวานแล้วเผาไหมเนี่ยเผาเออเผาไม่ได้ใช่ไหมเออแล้วทำอะไรเอาไปทำอะไร แล้วเอาตังข้าวไปทำอะไร เอาเอาตังข้าวไปทำอะไรอะ ตีหมัก หมักไม่เผาห้ามเผานะตีทับไปกับนี่เลยเป็นปุ๋ยไปเลยอย่างเงี้ยเหรอได้ไหมแล้วข้าวมันขึ้นไหม
แต่มันใช้เวลานาน
นี่ตัวจริงเลยเนี่ยเรื่องกำจัดฝุ่นพีเอ็มห้าเราก็มาขอร้องที่ว่าทีแล้วเวลาเขาเผาก็เกิดตังข้าวใช่ไหมเขาจะเกิดฝุ่นเยอะแต่ว่าพี่ก็ช่วยเสียสละไม่ต้องเผาแต่ว่าก็คือไถกบไปเลยเหรอไถกบไปเลยให้เป็นปุ๋ยไปเลย
ท่านครับไอ้กทมเนี่ยหน้าตาของเราเนี่ยคือข้ามทางนะครับ เอามาทิ้งขยะพวกเราเดือดร้อน
เออ
ปัญหาคือแก้ไม่ตก แต่ทีนี้งบประมาณของกทมมีขึ้นป้ายว่าถ้าใครแจ้งไปจะได้รางวัล เด็กวัยรุ่นก็อยากจะได้ตังค์นะครับ ก็ส่งไปแล้วไม่มีเงียบหายไปทีนี้ปัญหานี่จะทำยังไงว่าไอ้เงินรางวัลได้จริงไหม
คือยังจับยังจับไม่ได้มั้งนะ
ได้จริงฮะได้จริงครับแล้วผมผมทำป้ายไว้มีรางวัลให้
อ่า
เนี่ยเนี่ย
จริงแต่ว่าต้องจับเขาได้นะครับ
จับได้ถ้าจับไม่ได้ลำบาก
ต้องถ่ายรูปเข้ามา
ถ่ายรูปทั้งหมด
คลองอะไรนี่
ก็เฉยหายไป
ตรงนี้แหละครับ
ทางตันใช่ไหม
มันตื้นครับแล้วเดี๋ยวเราจะ
แล้วมาเอาน้ำไปทำนาไหวไหม
มันเป็นปลาย ปลายรางปลายราง
ตอนนี้มัน
น้ำมันเน่าไหม
เด็กเด็กเด็กฝากมาครับ
มันต่อมาจากคลองพญาสุเรนเหรอ
ครับผม
แล้วมีประตูน้ำไหม
ใช่ครับใช่ครับ ไม่มีครับ ไม่มีประตูน้ำครับ
มันก็เท่ากับพญาสุเรนระดับน้ำ
เขาเขาทำเนี่ยอ่าอ่า
บางทีครับ
ได้จริงได้จริงส่งมาที่ผมได้.